ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ ธรรมชาติอันสดใส ช่วยชุบชีวาเราให้ยั่งยืน
ทราบข่าวจาก ยูทูบ แล้วก็เพจคนรักป่านะครับ
ทราบข่าวจาก YouTube อาจารย์เกิดนะครับ วันละ สองหมื่นนะครับ ก็หลอกผมมาได้นะครับ
ที่ทราบเนี่ยจริงๆดูเจาะใจของสัญญา แต่ว่าตอนนั้นแกรับคนแบบหกเดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหมดหวัง แต่หลังๆมาคนรักป่าเนี่ยได้ยินสามวันห้าวันก็ได้ก็เลยก็เลยได้มาค่ะ
เป็นข้าราชการบำนาญเป็นครูค่ะ คือบ้านที่อยู่นะบังเอิญเป็นที่ที่มีป่าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาปลูกเพิ่มนิดหน่อย แค่ว่าได้อยู่เย็นเป็นสุขก็พอนะ เป็นงานอดิเรกค่ะชอบปลูก ทีนี้ความคาดหวังจริง ๆ ที่มาในวันนี้ที่จริงอยากให้ลูกชายนะคะ มาต่อยอดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีแบบนี้แล้วค่ะ แต่ไม่มากเหมือนของอาจารย์แล้วค่ะ แต่พอถึงวันมาจริง ๆ เบี้ยวค่ะ <laughs> ดิฉันก็คงเอาประสบการณ์ต่างๆ ไปทำตามสภาพที่พอทำได้ค่ะ
ทราบข่าวจากทาง YouTube นะครับ ช่องคนรักป่านะครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรมีไม่เกินสามปีครับ ก็ทราบข่าวจากซื้อน้ำส้มควันไม้แล้วก็สมัครมานะครับ
ทราบข่าวจากการอบรมจาก ช่องคนรักป่านะครับ ถามเขาเขาก็ให้ ไอ ดี ไลน์อาจารย์เกิดมานะครับผม
ความคาดหวังนะคะก็คืออยากนำความรู้เนี่ยที่ได้เนี่ยไปทำก็คือเราอยากจะทำโคกหนองนา แล้วก็ได้ฟัง คลิปของ อาจารย์เกริกเนี่ยหลายหลายหลายคลิปก็รู้สึกอยากที่จะปลูกป่าเป็นหลักค่ะ
ความคาดหวังก็คือว่าอยากจะทำป่าให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ลดต้นทุนการเกษตร เพิ่มมูลค่าให้ที่ดิน แล้วก็ อยากจะลองดูว่าที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับไร่ละหกสิบตันทำได้หรือเปล่า จะลองดูครับ
ก็คืออยากนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ครับ
มาจากกรุงเทพประสบการณ์การเกษตรไม่มีเลยค่ะ จนทุกคนเพื่อนๆงงว่าแน่ใจเหรอว่าจะมาบอกแน่ใจแน่ใจเพราะว่าอยากเรียนรู้
มาจากศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
เป็นทหารครับทำงานอยู่ที่สัตหีบครับ
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี อาชีพรับราชการอยู่ที่ตากฟ้านครสวรรค์ นะครับ
มาจากจังหวัดนนทบุรี
มาจากบ้านเพระยองครับ
ที่บ้านทำสวนยางอะค่ะ ประสบการณ์ในการทำเกษตร ตอนนี้เพิ่งเริ่มปลูกป่าค่ะ ความคาดหวังจากที่นี่ก็คือนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเพื่อไปพัฒนาสวนของตัวเองอะค่ะ
มาจากอำเภอเมืองนนทบุรีครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็คือจริงๆเป็นลูกเกษตรครับ แต่ว่าไม่เคยทำทราบข่าวการอบรมจากคลิป YouTube ครับ ช่วงโควิดไม่มีอะไรทำก็เปิด YouTube ดูครับ ความคาดหวังก็คือมีที่อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่ก็กะว่าจะ มาหาวิธีการปลูกวนเกษตรที่ถูกต้องเพื่อที่จะไปสร้างคลังอาหารให้กับพ่อแม่พี่น้องญาติญาติของเราได้มีของกินที่แบบว่า ช่วยเหลือแบ่งปันกันในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประสบการณ์ทางการเกษตรนะครับก็คือ พ่อแม่เป็นชาวนาครับผมแล้วก็ มีการทำสวนด้วย
พอมีบ้างเล็กน้อยคือเป็นคนชอบเพาะกล้วยไม้ครับ
ทำไร่ทำสวนตั้งแต่เด็กครับก็มีปลูกต้นไม้ไว้บ้างแล้วครับ
ทราบการฝึกอบรมมาจากคนรักป่าจาก YouTube
จริงๆมีที่แต่ให้เขาใช้เขาให้เขาใช้ที่ไปเฉยๆอะค่ะก็เลยอยากรู้ว่าเราสามารถทำอะไรไหมกับที่ที่มีอยู่ดังนั้นความคาดหวังก็คือมาเปิดรับแล้วก็ อยากมาพบรู้จักกับคนรักป่าค่ะ
จริงๆสนใจด้านเกษตรตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็คือมีโอกาสได้แบบลมตามที่นู้นที่นี่บ้างแล้วก็ไปโครงการหลวง จิตรลดาอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับแต่ว่าพอดีไม่ได้มีโอกาสได้ทำจริงจังก็เลย ผัดมาเรื่อยๆแต่ว่าก็คอยดู YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยศึกษามา บ้างเล็กน้อยครับแล้วก็มาดู YouTube เห็นอาจารย์เกิดปลูกเรื่องข้าวเรื่องอะไรเออน่าจะ โอเค แล้วก็พอดีมีที่นิดหน่อยก็เลยแบบเอ้ยอยากจะลอง ทำจริงจังดูสักครั้งก็เลยมาสมัครมาอบรมครับ
มาจากจังหวัดปราจีนครับ
มาจากอำเภอเวียงเก่าหุบเขาไดโนเสาร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอปราสาท
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
มาจากอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาแต่เด็กเนี่ยคือมีอาชีพเป็นพวกทำสวนยางพาราเพราะฉะนั้นในด้านอื่นๆเนี่ยเราจะมีน้อยมากจึงอยากจะได้ ความรู้จากที่นี่เพื่อนำมาปรับใช้กับทางทางสวนของเราว่าทำอะไรได้บ้าง
อยากได้ความรู้นะครับที่ท่านอาจารย์ทุกคนมี ให้นะครับผม
ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็ไม่ค่อยมีเลยฮะข่าวก็ทราบจากใน YouTube ช่วงที่แบบหยุดงานโควิดอะไรเงี้ยฮะ มันก็ไม่มีอะไรทำเลยก็ความคาดหวังก็คืออยากปลูกต้นไม้แบบที่แบบว่ามันถูกจริงๆอะไรเงี้ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยครับ ก็อยากไปทำต่อไปได้โดยที่แบบมันไม่ต้องลองผิดลองถูกครับ
มาจาก กรุงเทพอำเภอบางขุนเทียนนะครับ
ค่ะมาจากน้ำยืนจังหวัดอุบลนะคะ
มาจากฝั่งธนกรุงเทพค่ะ
มาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ความคาดหวังก็คือมองว่าอยากจะ กลับไปปลูกป่าจากที่เดิมที่เป็นสวนลำไยที่เชียงใหม่ นะคะก็เพราะว่าเนื้อที่สิบห้าไร่เราคงไม่สามารถจะ ทำพืชเชิงเดี่ยวได้ในส่วนของตัวเองก็พยายามจะปรับให้เป็นพื้นที่ป่าค่ะ
คาดหวังก็คือ คงจะ แค่อยากจะรู้ภาษาต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง
ความคาดหวังนะครับก็อยากจะมาเติมเต็มในสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะครับ ในด้านการ ปรับปรุงเพื่อที่จะไปพัฒนาในเรื่องของการเกษตรที่ทำอยู่เนี่ยให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ประสบการณ์ก็ทำนาแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ
มาจากบางกะปิกรุงเทพมหานคร
มาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัด ปทุมปทุมธานีนะครับ
มาจากอำเภอเมืองโคราชครับ ก็คือปัจจุบันทำงานประจำทางด้านไอทีนะครับ แล้วก็ควบคู่กับทางการทำการเกษตรด้วยนะครับ ก็จะมีแปลงสองแปลงหลักๆก็คือเป็นแปลงผลไม้ที่ปลูกแบบผสมผสาน แล้วก็ปลูกสวนป่าครับ
ความคาดหวังที่มาที่นี่นะครับ ก็อยากกลับไปดูแลพ่อแม่นะครับ หาทางกลับบ้านอยู่ ก็เลยเห็นเส้นทางนี้น่าจะกลับบ้านได้ก็เลยมาครับ
ทราบข่าวการอบรมจาก YouTube คนรักป่าครับ ความคาดหวังที่จะอบรมนี้ก็คืออยากจะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับ
อยากกลับไปทำโคกหนองนานะครับ แล้วก็ปลูกป่า สามอย่างครับผม
คิดว่าจบไปจะได้นำความรู้ไป ต่อยอดในการทำสวนทำเกษตรของตัวเองครับ
เป็นคนกทมครับแต่ว่าทำงานช่วยร้านค้าที่ของที่บ้านเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่โคราชครับ
ประสบการณ์ในการทำเกษตรก็ทำสวนเกษตรที่บุรีรัมย์มาสามปีค่ะทำสวนผสมแล้วก็ปลูกป่า
คนคาดหวังนะครับที่ผมจะมาที่นี่ก็คือ ได้ความรู้ไปต่อยอดที่บ้านนะครับนะครับ แล้วก็ได้รอยรอยยิ้มจากทุกคนนะครับ
ประสบการณ์เนี่ยไม่มีเลยค่ะ มีแต่แค่ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็ความคาดหวังอยากจะได้ความรู้เพื่อที่จะเอาไปใช้ในประสบการณ์จริง เพื่อที่จะอยากจะทำปลูกป่าจริงๆ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มาจากเชียงรายครับ
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
มาจากอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ สามารถนำความรู้ไปใช้ชีวิตจริงนะครับ เพื่อจะเลี้ยงชีพและเลี้ยงตัวเองนะครับ
ทราบข่าวจากก็คือช่วงก่อนโควิดนะครับ ก็ มีเวลาว่างก็ได้เปิด YouTube แล้วก็ เห็นคลิปของอาจารย์เกิกเลยครับ ก็เลย <coughs> มีความสนใจครับ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังก็คือ จะหาความรู้เกี่ยวกับการทำพวกปุ๋ย ดินแล้วก็ การปลูกต้นไม้ การวางแผนการปลูกต้นไม้ แล้วก็การจัดการ การทำเกษตรพวกนี้ครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
คือตอนเด็กก็ช่วยพ่อทำนาบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังกลับไปทำนานะครับ
ตัวนี้ก็ทำนาอยู่ครับทำนามาก็สิบกว่าปีครับ ที่มานี่ก็เพราะว่ายิ่งทำมันก็ยิ่งจนครับ ก็เลยมานะคิดว่ามาเป็นแก้วเปล่าที่พร้อมจะให้ทุกท่านนะครับ เติมความรู้ตามสบายเลยครับ มาแบบเปล่าๆเลยวันนี้ครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ แต่ว่าคาดหวังว่าจะนำความรู้เนี่ยไปใช้และก็ไปถ่ายทอดให้คนในหมู่บ้านได้ได้รู้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มาจากสาทรกรุงเทพครับ
มาจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ประสบการณ์ทางการเกษตรนี่ก็ไม่มีเลยนะคะ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรไม่มีเลย นะครับ แต่ชอบต้นไม้ ถ้าย้ายไปไหนจะเลือกทางเหนือเสมอ เคยอยู่แม่ฮ่องสอน เคยอยู่น่าน นะครับ มีแต่ต้นไม้ก็เลยชอบต้นไม้ นะครับ
มาจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
มาจากอำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรไม่มีเลยนะครับ ทราบข่าวจากอาจารย์เปียกนะครับ ยุยงส่งส่งเสริมมานะครับ แล้วก็ความคาดหวังคืออยากปลูกต้นไม้เป็นคุยกับต้นไม้ได้นะครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตร ที่สวนจะปลูกมะพร้าว มะขามป้อม แล้วก็ทำ เกษตรผสมผสานฮะปลูกพืชผักสวนครัวหลายๆอย่าง ที่มาอบรมวันนี้ก็อยากทราบวิธีการเผาถ่าน วิธีทำดินทำปุ๋ยครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรคือไม่มีเลยนะครับ ใช้แต่พ่อกับแม่นะครับที่ผ่านมานะครับ
ความคาดหวังก็คืออยากได้ต้นไม้แบบนี้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้ขอบคุณครับ
ประสบการณ์ก็เพิ่งจะเริ่มทำเกษตรนะครับพอดีเมื่อตอนต้นปีก็เพิ่งจะลองปลูกป่าดูแต่ติดโควิดก็เลยไม่ได้มาอบรมมาพอดีหลุดโควิดแล้วก็ได้มาลองดูนะครับก็จะนำประสบการณ์ที่ได้จากวันนี้ไป ใช้ในที่จริงนะครับ ก็จะไปบัตรให้ให้ให้มันถูกทางจะได้ไม่ต้องหลงผิดครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรเป็นศูนย์เลย เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้เลยนะฮะแต่ ก็คิดว่าอยากในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยอยากจะทำลองทำเกษตรดู ความคาดหวังก็หวังว่าคงได้แนวทางที่ตัวเองทุกอย่างถูกต้องเอาไปใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญมากกว่านั้นคืออยากได้มิตร คนที่มีแนวทางคล้ายกัน ผมว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่ามากกว่าสิ่งใด ๆ ที่จะได้อยู่ร่วมกันในแนวทางเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ
ความหวังก็หวังว่าจะนำความรู้ไปพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
ไม่มีประสบการณ์ทางด้านเกษตรเลย ก็แต่อาจจะมีปลูกเล่นๆ ก็ยังไม่ได้จริงจังมาก คาดหวังว่าจะมาได้แรงบันดาลใจจากที่นี่ค่ะ
ประสบการณ์ก็ทำนาทำไร่นาสวนผสมค่ะ คาดหวังก็อยากปลูกป่า อยากมีป่า อยากมีเห็ดทานใน สวนในไร่ค่ะ ไม่ต้องขึ้นเขาค่ะ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็อบรม ซี เอ็ม เอส ที่มาบเอื้อง อบรมหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติที่ภูมิรักษ์นะคะ แล้วก็อบรมออกแบบ พื้นที่โคกหนองนาที่วัดหนองสองห้องนะคะ แล้วก็มาทำสวนชื่อสวนฝึกตนอยู่ที่นนทบุรีค่ะ
ประสบการณ์ก็คือ ปลูกผักหลังบ้านเท่านั้นเองอะค่ะ แต่รู้สึกว่าปลูกแล้วมันเห็นดอกเห็นยอดเพาะจากเมล็ดเนี่ยมัน มันเหมือนกับเออถ้าเราไปปลูกใหญ่ๆเยอะๆเนี่ยมันน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนใจ
มาจากจังหวัดตรังค่ะ เป็นลูกชาวสวนแต่ว่าทำสวนไม่เป็น ก็เลยแบบมีวาวันหนึ่งก็ไม่มีพ่อแม่ก็เลยว่าเอออยากสานต่อที่พ่อแม่มีให้ก็เลยลองผิดลองถูกถามคนนั้นคนนี้ก็เลยเข้าดู YouTube ดีกว่า แล้วก็เจอของดรเกริกแล้วก็เลยตัดสินใจมาสมัคร อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรทุกอย่างที่ที่นี่ ให้ให้ให้ความรู้อะค่ะขอบคุณค่ะ
ความคาดหวังนะครับก็คือที่มาตรงนี้ก็คืออยากจะเติมเต็มความรู้ที่ตัวเองยังขาดอยู่แล้วก็มาเจอเพื่อนๆทุกคนครับเพราะว่า เมื่อประมาณย้อนไปเมื่อสักสิบปีที่แล้วที่ผมเริ่มลงลงต้นไม้ต้นแรกที่สวนเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยแปลงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่เนี่ยผมลงไปแล้วประมาณแปดสิบไร่ซึ่งครั้งแรกที่เริ่มลงเลยคนแถวนั้นหาว่าผมบ้า ตอนนี้ผมเจอคนบ้าเยอะแยะเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรน้อยนิดครับผมก็จะมาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ที่นี่นะครับผมความคาดหวังที่คิดว่าจะได้วันนี้ก็คืออยากจะนำความรู้วันนี้ของอาจารย์ทุกท่านนะครับไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรครับพอดีผมแม่ยกที่ให้ประมาณสิบเจ็ดไร่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ปลูกทุกอย่างครับปลูกไม่รู้จะรอดหรือไม่เราก็ปลูกปลูกไปก่อนครับทราบข่าวการอบรมจาก YouTube ครับพอผมสายพวกดูพวกนี้ดูก็ดูดูจนแบบจะขึ้นตายแล้ว <laughs> ยังยังไม่แค่ดูนะดูเป็นแต่จะทำไม่เป็นอีกเรื่องนึงครับก็ทำไปก่อนแล้วความคาดหวังก็คือ มาที่นี่ก็อยากได้ความรู้ครับสิ่งที่จะพัฒนาคนให้เก่งหรือไม่เก่งก็คือความรู้ครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าที่นี่จะให้ความรู้ที่ผมอยากจะได้ในการที่จะปรับปรุงสิ่งต่างๆครับขอบคุณครับ
มาจากเขตหนองแขมจังหวัดกรุงเทพนะครับ
มาจากกรุงเทพนะครับ
จังหวัดพะเยานะครับ
จากอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ประสบการณ์ด้านเกษตรก็คืออบรมไปเรื่อยๆก่อนนะครับความคาดหวังก็คือจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาที่ดินของตัวเองครับที่ลพบุรีครับ
ความคาดหวังนะครับเอ่ออยากทราบวิธีการเริ่มต้นและก็การสิ้นสุดของวนเกษตรครับผมขอบคุณครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรยังไม่ค่อยมีครับถือว่าน้อยมากความคาดหวังก็คือว่ามาค้นหาตัวเองครับอยากจะมาลองลงมือทำแล้วดูว่าเราทำได้ไหมมันมันเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือได้มิตรภาพจากพี่ๆที่มาจาก ทั้งทั่วประเทศเลยนะครับจากหลายๆภาคเผื่อหลังจากจบคอร์สเนี่ยเราก็มีอะไรก็ติดต่อกันได้ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับขอบคุณครับ
ประสบการณ์ด้านเกษตรก็คือเคยทำไร่ทำนาที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เด็กแล้ว อยากจะได้ทุกอย่างที่อาจารย์สอนมาเนี่ยอยากได้ทุกอย่างกลับไป ทำปรับปรุงดินเราที่จังหวัดอุดรธานีให้ดินมันดีแค่นั้นแหละครับ
ความคาดหวังเนี่ยก็คือต้องการที่จะ ปลูกข้าวเป็นนะครับแล้วก็ปลูกป่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่ ลำไยที่อำเภอสอยดาวเนี่ยมีปัญหาเรื่องแรงงานครับทำยังไงเราก็เลยมองว่า ถ้าปลูกป่าเนี่ยจะช่วยเรื่องของ การพึ่งพาตนเองได้ลดแรงงานนะครับก็เลยจะมาดูว่า เราจะได้ผลิตภัณฑ์จากป่าเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เรื่องของเครือข่ายนะครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรอบรมด้าน จากมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับอบรม ซี เอ็ม เอส แล้วก็อบรมออกแบบพื้นที่ แล้วก็ อยู่ในช่วงอยากหาความรู้เพิ่มไปเรื่อยๆครับแล้วก็มีความคาดหวัง ว่าจะได้ความรู้อะไรในอีกแง่มุมหนึ่งเยอะแยะจากอาจารย์เปียกกับอาจารย์ดอกเตอร์เกริกที่นี่แน่นอนครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็ช่วยที่บ้านทำนาแล้วก็สวนผลไม้มาเรื่อยๆนะครับความคาดหวังก็คือเราจะได้ความรู้ไป พัฒนา ตัวเองแล้วก็ทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ
ประสบการณ์ทางด้านเกษตรนี้ก็ดูพี่สาวปลูกมาตลอดค่ะ งานนี้ก็พี่สาวสั่งให้เป็นคนขับรถพามาค่ะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่คิดว่าคงได้ดูได้รู้ได้เห็น แล้วก็ได้นำประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากวันนี้ไปใช้ได้แน่นอนค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับไฮค่ะ ประสบการณ์ก็เป็นลูกชาวนานะคะ ก็ทำนาด้วยทำสวนยางด้วยนะคะ ที่มาก็คือ คนเดียวกันค่ะ อาจารย์ค่ะเป็นคนที่ชอบปลูกป่าค่ะ เราก็เลยมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยที่บ้านทำนานะครับ มาตั้งแต่เด็กนะครับ ความคาดหวังนะครับก็คือจะนำความรู้นะครับที่ได้ก็นำกลับไปพัฒนาที่บ้านครับผม
สิ่งที่คาดหวังที่จะได้รับจากที่นี่ก็คืออยากได้ข้อมูลความรู้จากท่านอาจารย์ดรแล้วก็อาจารย์เปียกไปใช้ในสวนเพื่อในการพัฒนาอย่างเช่นทำปุ๋ยทำน้ำส้มควันไม้ทำถ่านขอบคุณค่ะ
ความรู้ด้านเกษตรก็โดยกำพืชก็ไม่มีเลยนะครับศูนย์นะครับแต่ว่า กะว่าจะใช้ชีวิตหลัง early เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์นะครับแล้วเราก็ได้อยู่กับธรรมชาติด้วยนะครับความคาดหวังก็คืออยากจะได้แนวคิดนะครับ ความรู้นะครับไปต่อยอดไปสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนสร้างเครือข่ายให้กับชุมชนในอนาคตนะครับ
คนรักป่า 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 คนรักป่า